คนที่เข้ามาตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสนใจงานทางด้านอาสาสมัครอยู่แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นอาสาสมัครอยู่แล้วนะครับอาจจะมีความคิดที่ดีอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้กับสังคมอยากทำให้สังคมนะครับ สิ่งที่ผมอยากที่มองว่ามันสำคัญคือว่า คืออย่ารอครับ นะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันรอให้ฉันมีเวลามากกว่านี้ก่อนนะครับหรือรอให้อะไรมันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ก่อนนะครับหรือรอให้ลูกเรียนจบก่อน รอหรือรอไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายไม่ได้ทำนะครับผมก็เลยอยากฝากว่าถ้าเรามีความคิดดีเนี่ยออกจากห้องเนี่ยไปทำเลยครับคิดก็ทำเลยมันยากตรงที่จะเริ่มทำเนี่ยแหละครับงั้นอย่ารอนะครับถ้ารอยังไงคุณไม่มีวันพร้อมอยู่แล้วให้รอให้ฉันพร้อมก่อนเลยไว้ทำอย่างผมก่อนที่จะมาเป็นครูอาสานะครับผมก็ไม่พร้อมนะครับผมก็ทำงานอยู่ก็ไม่มีอะไรพร้อมทั้งนั้น แม้สิ่งเดียวที่ผมพร้อมคือผมอยากจะทำมันแล้วผมก็ลงมือทำมันเลยนะครับแล้วผมก็ไม่รอ นะครับอันนี้อยากจะฝากไว้ถ้ามีสิ่งดีๆอย่ารอครับทำเดี๋ยวนี้เลยครับขอบคุณครับ
ครับ ผมว่า พี่น้องคนไทยมีน้ำใจมากกว่าคนประเทศผม จิตใจงดงามมากกว่าประเทศผมเนาะแต่ ถ้าผมเป็นคนไทยณปัจจุบันนะงานอาสามีเยอะที่ผมอยู่แล้วที่ผมต้องสัมผัสในชุมชนอย่างเงี้ยครับ มันก็ดีถ้าแบบเป็นคนไทยแต่ในฐานะผมเป็นคนพม่าเนี่ย จะไป ขออะไรใครทำ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเชื่อใจได้มากแค่ไหนก็มันเป็นความยากลำบากเนาะ ผมคิดว่าทุกคนมีน้ำใจทุกคนผมคิดว่าคนไทยทุกคน ถ้ามีโอกาสดีๆก็ผมคิดว่าคนไทย คนจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือสังคมตัวเองอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
ผมฝาก2เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือว่าอย่าแยกส่วนเนาะอย่าแยกส่วนว่างานที่เราทำงานสอนที่เราสอนงานเปลี่ยนแปลงสังคมที่เราทำมันเป็นเรื่องเดียวกันกับการพัฒนาตัวเราเองมันเวลาเราเปลี่ยนแปลงนักศึกษาเชียร์ให้อาสาสมัครเขาได้เรียนรู้เวลาที่เราไปช่วยเหลือชาวบ้านเรากำลังช่วยให้ตัวเราเองได้พัฒนาเช่นเดียวกันเราไม่จำเป็นต้องวิเศษสมบูรณ์ที่สุดแล้วเราถึงไปทำให้คนอื่นไม่งั้นเราก็ไม่ได้ทำสักทีอย่างที่น้องหนุ่มเขาพูดไปครับไม่งั้นเราไม่ได้ทำสักทีอย่าแยกส่วน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังครับไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าสิ้นหวังเลยดีกว่าตัดคำว่าเพิ่งทิ้งไปจะได้กระชับขึ้นสิ้นหวังนี่ไม่ใช่แปลว่ามันคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แค่นั้นนะสิ้นหวังคือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม เพื่อนภาคีผมองค์กรที่เขารับงานอาสาเขาเคยรับสมัคร30คนมีคนมา2คน เขาก็ไม่สิ้นหวังเขาก็ยังดูแลเพราะครั้งหนึ่งก็เคยเจอว่าตอนรับสมัครนั้นน่ะแล้วเขาก็ยกเลิกไปแล้วปรากฏว่ามีอีก2คนที่เดินทางมาแล้วเขาบอกว่านั่งรถไฟมาจากขอนแก่นเลย เขารู้สึกว่าเขาดูแลไม่ดีเขาพลาดไปเรื่องนี้ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าคนจะแคนเซิลเท่าไหร่เขาไม่เคยสิ้นหวังเขาก็ยังจะจัดอยู่ดีเช่นเดียวกันกับเราที่เป็นอาจารย์นะครับถ้าจะจัดกิจกรรมให้นักศึกษาให้กับนิสิตเนาะขอบคุณอาจารย์จากม.เกษตรที่แชร์มาเลยครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันคงไม่ได้แหละไม่ไหวแล้วแหละหรือว่าไม่ได้แล้วแหละพลังมันจะไม่เกิดครับมันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงลดน้อยถอยไปสิ้นหวังนี่คืออย่าสิ้นหวังในตัวเองด้วยนะ เราอาจจะจัดกิจกรรมครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จไม่ค่อยดีไม่ค่อย work เด็กสะท้อนไม่ค่อยดีอาจารย์คนอื่นมองว่าเราทำอะไรแปลกๆแต่ถ้าเราเลิกซะการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้นครับทำบ่อยๆทำเรื่อยๆของบางอย่างอ่ะมันใช้เวลาเป็น10ปีถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงของบางอย่างใช้เวลา10วันถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง มันไม่ใช่ของที่กดปุ่มแล้วพลิกได้ภายในช่วงเสี้ยววินาทีเนาะนะครับอย่าแยกส่วนแล้วก็อย่าสิ้นหวังครับขอบพระคุณมากครับ
ก็ขอขอบคุณ